โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ครับ
ใครหรอ
ครับ
ทำไมเสียงพี่เบาจัง
ได้ยินไหม
ได้ยินแต่ว่ามันเบามากๆเลยนะ
ดังหรือยัง
มันไม่ดังเท่าไหร่หรือว่าต้องไปคุยข้างๆ
มาเหรอ
พี่ทำอะไรดู
ยังไม่ได้ทำอะไรครับ
พอดีว่าวันนี้หนูมีตีนะ
หนูตีกับใคร
ตีกับโดโด
โดโด้
โดโด
คือ
นะ
โอเวอร์
ใช่ มีตีกับโดโด
เหรอ
พรุ่งนี้6 โมงเอ้ยวันนี้6 โมง
เหรอครับ
ครับ อะไรนะ
โอเวอร์เหรอ
ใช่6 โมงนะ มันหนูจะไม่ว่างแล้วนะหนูต้องเตรียมของอะไรอีก
กี่โมงครับ
6 โมงนะ
โมง
ใช่
ที่6 โมงเช้าเลยเหรอครับ หรือว่า6 โมงเย็น
6 โมงเต็ม6 โมงเย็นนะ
ครับ จะมาหาไหม
คิดถึง
คิดถึงจริงหรือเปล่า
คิดถึงจริงๆ คิดถึงสิทำไมจะไม่คิดถึงช่วงนี้หนูวุ่นมากเลยหนูต้องหาตังค์
หาตังค์ไปทำอะไร
หนูอยากประมูลรถหนูอยากได้รถ
อ๋อ
แล้วหนูต้องมีตี มันดมหมู ตังก็ต้องหา
ครับ
ตีก็ต้องตี เขาฟังเสียงหนูไม่ออก
ถ้าเมื่อวาน ไม่ค่อยอยากคุยเลย
ฮะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากคุยหนูไม่ว่างนะ
ครับ
พี่เป็นอะไรหรือเปล่า
เหมือนแบบว่า คำตอบคำอ่ะ
โอ้ น้อยใจหนูเหรอ เขาน้อยหนูแล้วล่าสุด หนูขอโทษหนูแบบยุ่งมากแล้วพี่รู้ไหมว่ามีแต่เบอร์แปลกๆแบบแชทแบบ ตึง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 ขายของรัวๆเลยแบบตึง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 
ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยเพราะหนูไม่ได้บอก
หนูรู้ไหม
ครับไม่เป็นไร
แต่หนูก็ไม่ได้ไปไหนเลย แล้ววันนี้แบบว่าไปซูมบีตีแล้วต้องเตรียมของอีกทำของให้คนในแก๊งอีก
ครับ
น้องครับของไม่เสร็จเลยอ่ะ หนูขายของเพื่อที่จะเอาเงินมา
ไม่เป็นไร
ไปประมูลดูนะ อยากได้รถ
เข้าใจครับ
ดูเสียงดิ
อะไร
พี่อยู่ไหน
แม่ขำสะใจเกินไปเปล่าพี่เหลิม
บ้าน
ทำกันเกินไปไหม
พี่เดี๋ยวหนูมานะ
ก็เมื่อเช้าพี่ก็ถามอยู่พี่ขวัญใจอยู่บ้านหลังไหนนะ
ไม่แต่ไม่ได้เอะใจพี่เข้าใจ
อ๋อ
feel ปะ ไอ้เหี้ย
มานะเมื่อกี้
ฮะ
ไปอ่ะงง
ไม่หนูบอกว่าเดี๋ยวหนูมานะหนูบอกคนในแก๊ง
อ๋อ
ใช่ เดี๋ยวหนูไปหา
ครับ
ไม่น้อยนะแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว
ซื้อหนูก็ได้มา แล้วเดี๋ยวโด
ราคาเท่าไหร่
เอาของก่อน
ไม่รู้ว่าตอนเนี้ย
ไอ้เก็บของก่อน
เนี่ยอย่างนั้นได้สกรูบีว่ะพี่ขึ้นปืนได้เลยเนี้ย
ตกปลานะ ได้สกูอะไรแล้วบ้าง
ก็ตอนนี้แก๊งขาดบี สองตัวให้วิธีตัวรอนตัวก็ขึ้นปืนได้สองกระบอก
แล้ว พี่บาโดนขาดอะไรอ่ะ
ขาดบีหนึ่ง
เกียวเปิดวิปเปอร์
เออว่ะลืม B1โอเค เดี๋ยวเอาอะไรมาให้เขาอีกวะ ง้อเขาก่อน ต้องขวดเอาดอกกุหลาบเอาข้าวอะไรอีกอะ
เปล่า
หือ อะไรนะ
เปล่า
หนูถึงแล้ว
กำลังขับมาเหรอ
ใช่หนูถึงแล้ว
ครับ
หนูถึงแล้ว น้าเอ๋
จ๊ะเอ๋
โอ้โหแล้วลืมเปลี่ยนชุด
ตีพรุ่งนี้แล้วเหรอ
ใช่ อืม
สู้ๆครับ
หนูก็ไม่ได้อยากตีหรอกแต่หนูโดนใครอ่ะ
น้องพี่
หวัดดีนะ
สวัสดีครับ ทำอะไรอ่ะพี่
ไม่ได้ทำอะไร
อ๋อ ครับ
มานี่หน่อย ไปตรงอื่นได้ไหม ตรงนี้ก็ได้ คนมาเต็มเลย
ระวังตก
ไม่ตด โอ้บ้านพี่วิวสวยจัง
พี่ไม่เคยลงมาเลย
จริงเหรอทำไมไม่ลงมา
ไม่รู้จะลงมาทำไม
เอ้าก็มาดูธรรมชาติ ดูน้ำ ดูทะเล บ้านอยู่ติดทะเลออกจะดี
หนูก็ลงมาดูกับพี่บ่อยๆสิ
ให้เราไงล่ะ
แต่ว่าหนูไม่ค่อยว่าง
ใช่ หนูไม่ค่อยว่าง หนูไม่ค่อยว่างเลย แล้วพี่โอเคหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอก พี่เข้าใจครับ
ขอโทษ
ขอโทษทำไม
หันมาดูก่อน ทำไมเสียงงอมจัง
หืม
เสียงพี่งอมจัง
เปล่า
แต่จะมาหาทุกวันเลย ขอให้เป็นวันละนี้ก็จะมาหา
ครับ พรุ่งนี้มีตีนี่
ใช่ แต่ถ้ามีเรื่องแบบนี้ก็จะไม่ค่อยได้มา มาไม่ได้ เพราะว่า น่าจะไปไหนไม่ได้ น่าจะต้องอยู่กับแก๊งตลอดเลย แต่เป็นตัวหลุด
อือฮึ เข้าใจครับ
นะ
อย่าเอ่อนะ
รอดูหนูเข้าตู้ได้เลย
ไม่เอาห้ามเข้า
ไม่ได้ มันห้ามไม่ได้ยังไงก็ต้องโดนนะ
หนูก็เก็บคนเดียวเลย
ได้เดี๋ยวหนูเก็บให้หมดเลย โดเดอร์อะ เดี๋ยวรอดูนะ
ครับ หนูเรียกชื่อแก๊งเขาซะแบบว่า อันนี้เลยอะ
ทำไม
โรลเลอร์
โดเดอร์
ชื่อเหมือนขนมเลย
ไม่ใช่ โดเดอร์นะ แก๊งโดเดอร์
ครับ เดี๋ยวหนูจะทำอะไรต่อไหม
หนูครับของนะ ยังครับไม่เสร็จเลยแล้วก็ มีเยอะมากเลยวุ่นมากเลยเตรียมของให้เพื่อนด้วย
ได้เงินประมูลรถหรือยัง
มันก็พอจะมีอยู่แต่ว่า มันก็ต้องหาเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวหนูเอาของไปขายให้หมดตู้เลย
ได้เท่าไหร่แล้ว
บอกได้เหรอ
อ่าโอเค
ถ้าหนูบอกพี่พี่จะเอาไปบอกใครหรือเปล่า
ไม่บอกไม่ต้องบอกก็ได้ครับ ไม่ต้องบอกก็ได้ อืม
น้อยใจหนูบ้าเนี่ย
เรื่องนี้เหรอไม่ได้น้อยใจ
แล้วเรื่องที่ แบบว่า
ว่า
ที่พี่บอกว่าหนูแบบว่า ตอบคำ
ถามคำตอบคำอะนะ
ใช่ ไม่ใช่
ก็มีบ้าง
ถาม5 คำตอบคำ โอ้พี่
ก็มีบ้างครับ
เมื่อวานหนูรับสายแบบรัวๆเลย รับสายลูกค้า หนูขายของ เอาตังค์ แล้วก็เดี๋ยวแกก็ประชุมอีก เมื่อกี้หนูก็แอบมา
ครับ เหนื่อยไหม
หน่วย เอามาม่าเลย
กอดไหม
ไม่ตอน พี่ก็ตอนหนูสิ
อ้าวหนูไม่กอดเหรอ
ถ้าหนูตอบพี่แล้วไง หนูก็กอดอยู่ตลอดนี้พี่ไม่ยอมกอดหนู ชาร์จพลัง พี่เป็นน้ำมั่งได้ไหม
มัน ไม่มีเรื่องให้เหนื่อยแล้ว
ไม่มีเรื่องให้เหนื่อยแล้วแล้วพี่ไม่ปลอมตัวแล้วเหรอ
ใช่ ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยปลอมกันแล้ว
ทำไมอ่ะเขาไม่ปล้นพี่แล้วเหรอ
ปล้น เมื่อวานโดนปล้น คาบ้านเลย
หาบ้าง
บ้านเล็กอะในเมือง
เขามาปล้นในบ้านเลยเหรอ
ใช่
โห โหดเกิน
น้องโดนมั้ง จะกลับหรือยัง
ที่กระเป๋าอะไร
อยู่นาน
อะไรอยู่นานอะไร
ไม่ใช่พูดยัง ไม่จบเลย
พูดให้จบ
จะถามว่าอยู่นานได้หรือเปล่า
เดี๋ยวหนูต้องกลับบ้านไปทำของแล้วก็ประชุมเดียว
ครับ
น้อยใจหนูไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันก็หาย
ดีจริงๆ โอ๊ย โอ๊ย หนูจะทำยังไง
พี่ไม่สบายอะไรอ่ะพี่ไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า
เปล่าครับ
เปล่าค่ะแล้วพี่พูดออกมาเองว่า เดี๋ยวก็หายอ่ะ
ก็เรื่องเมื่อวานแหละ หนูไม่ค่อยมีเวลาให้เลย แล้วมันมีความคิดเข้ามาในหัวว่า เหมือนแบบว่า หนูไม่ต้องมีพี่ก็ได้อะ
โห
ทำไมคิดแบบนั้น หนูขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ นี่ไงหนูก็มาหาแล้วนี่ไง
โอ้ยก็จะทำยังไงดีอ่ะ
พี่คุยกับใครอ่ะ
คุยกับน้องครับน้องในแก๊ง
พี่กระเป๋าอะไร
107ครับ
หนูขอโทษนะ
ครับ
ดีกัน
ครับ
น้อยใจหนูอีกไหมเนี่ย
ไม่แล้ว
แน่ใจ
แน่ใจครับ
ไหนยิ้ม ยิ้มก่อน
ให้ยิ้มหมอ
อืม
นี่ไง
ไม่ยิ้ม
ยิ้มอยู่
ไม่เห็นจะยิ้มเลย ไม่โดนหนูนะ
อะไรนะ
ไม่โดนหนูนะ
ไม่โกรธครับ ให้ข้าวมาทำไมเยอะ ทำไมไม่เก็บไว้กินบ้าง แล้วเมื่อไหร่จะอ้วน
หนูมีเยอะนะ พี่อยากกินเยอะๆ
ครับ
หนูต้องไปแล้วนะ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
แล้วพี่จะไปไหนต่อ
พี่น่าจะไปตกปลา
ตกปลาน้ำลึกใช่ไหม
พี่ ใช่ครับ
อ้าวสู้ๆนะ พี่ไปกับใครอ่ะ
สู้ๆเหมือนกันครับไปกับน้องในแก๊งที่ส่งข้อความมาเมื่อกี้แหละ
โอเคนะ
ครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะ
ได้
ครับ
เดี๋ยวไปแล้วนะ
ครับ
อย่าดื้อนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ คิดถึงนะครับ
คิดถึงนะ
ขับรถดีๆด้วยดูแลตัวเองด้วย
โอเค
ครับ
โอ๊ย ไม่จะทำยังไงวะ